อัสสลามุอะลัยกุมชาวซารานองฮาลองชิลวันนี้เรามาอยู่ที่สวนสยามเว้ยบอสเทสดูบอสเขาบอกว่าวันนี้พามาชมงานสลามบางกอกของ White Channel เขาจะจัดขึ้นที่สวนสยามที่นี่เลยเฮด
ครับผม โซนบางกอกเวิลด์
โอ้แสดงว่าตรงนี้ก็กว้างอะดิแล้วก็จุคนเยอะไหมเนี่ย
ใช่แล้วบางแอบหลบร่มเลยตรงนี้นะ
ร้อนไม่ไหวเขาบอกว่าสลามบางกอกเนี่ยมันจะมีเป็นโซนๆเลยเดี๋ยวเราไปดูทีละโซนเลยดีกว่างานใหญ่นะ
งานใหญ่ครับพี่
วันที่เท่าไหร่นะ
9-10 พฤศจิกายนครับ
พาเรื่องร้อนกูทุกครั้งเลยเฮ็ดไอ้บางเนี่ยพอเราเจอทีไรเนี่ยบางคำซ่านะเขาบอกว่าเฮ้ยกูออกไว้มา 8-9 ปีไม่มีใครทักออกซารานองคลิปเดียวทักกูจัง ป่ะเฮ้ยเฮ็ดเฮ้ยสวนสยามมึงมาเมื่อไหร่วะ
ต้องเอา
มึงมาเมื่อไหร่มึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะมึงเคยมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ นานแล้วนะ เฮ้ยจริงนะ
นึกไม่ออก
นานนะ
โคตรนานเลย
มึงเคยมาสุดท้ายตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เมาแดดนี่อย่างร้อนปะบางคำซ่าพาทัวร์หน่อยเว้ยโอ้ยอย่างกว้างอะคนนึกว่าสวนสยามมีแต่สวนน้ำเนี่ยบางคำซ่าเนี่ย
ใช่นี่เป็นโซนใหม่เขาเลยคนไม่ค่อยรู้
โซนอะไรนะ
บางกอกเวิลด์นี่
บางกอกเวิลด์ไง
เวลาจะประท้วงอ่ะไม่ต้องไปไกลแล้ว
เฮ้ยเขามี demo นะ อ๋อนี่อันนี้เราเช่าหมดเลย
อนุสาวรีย์ ใช่เราจะ
ในวันงานเราได้เซลฟี่ที่นี่เลยอ๋อโอ้โห
ทั้งหมดเลยเนี่ยเส้นนี้หมดเลยไปยันนู่นตรงนู้นเลย
นี่ดูสอรีนี่เยาวราชอันนี้อะไร
โซนเยาวราช
อ๋อนี่เยาวราชนะ
อันนี้น่าจะแถวพาหุรัดมั้งไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อนี่พาหุรัดก็คือเขาจำลองเว้ย
ใช่
และตรงเนี้ยมันจะเป็นร้านเยอะแยะไปหมดเลยไอโซนเนี่ยตั้งแต่นู่นมาเนี่ยประตูศาลเจ้าอะไรนะพาหุรัดนู่นพาหุรัดเนี่ยร้านอาหารยาวมานี่เลยไหม
ประตูพาหุรัดอ่ะ ยาวไปนู่นเลย
ไปไหนนะ
ไปถึงอนุสาวรีย์เลย
อนุสาวรีย์นะโอ้โหอย่างยาวนะ
เพราะสโลแกนคือยกพลอาหารฮาลาลเนี่ยบุกสวนสยาม200เมนู150ร้านค้า
โหยสโลแกนโคตรยาวเลยเฮ็ด สโลแกนเขามีแต่แบบ one wording สั้นๆอันนี้คือสโลแกนเขาคือยกอาหาร200กว่าเมนูมาบุกสวนสยามเว้ย
พูดไม่ถูก
อันนี้ก็ดูว่ากระเป๋ามาส่งมอบบอสพอไม่ใช่กระเป๋าโดนในเฮดมันกลัวหายก็คือเป็นร้านอาหารกี่ร้านเนี่ยร้านอาหารเนี่ย
ร้อยประมาณ100 กว่า
ร้านอาหารอย่างเดียวนะแล้วเสื้อผ้าต่างหาก
ใช่ครับมีเสื้อผ้าประมาณ50 ล้านพี่น้องมานี่ได้เที่ยวทั้งกรุงเทพเลย
อ๋อก็คือเป็นเมืองจำลองทั้งหมดเลยมาเนี่ยรู้หมดเลยว่ากรุงเทพเขามีอะไรบ้างนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหอย่างลั่น อ๋อนี่ก็เป็นไชน่าทาวน์นะ
นี่ชัยนาทาวน์
แล้วในร้านเนี่ยวันงานเนี่ยในร้านพวกนี้เขาจะเปิดไหม
ก็เปิดด้วยก็พี่น้องมาเที่ยวได้ปกติเลย
เปิดด้วย ก็เที่ยวได้ปกติคน
แต่ว่าของเราเนี่ยเยอะเยอะมากยาวมาก
จะยาวยาวเลยเวทีอยู่ตรงไหน
เวทีอยู่หน้านู้น
อ๋อนึกว่าอยู่รัฐธรรมนูญเลยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนู่นเขาไปมาดู
อันนั้นเสื้อแดงนะ จุดเซลฟี่จะเยอะเลยนะเนี่ย
สวยว่ะตรงนี้สวยว่ะ
โอ้ตั้งแต่เที่ยงถึง4 ทุ่มนี่สวย
มีซากุระด้วย
โอ้ไอตรงนี้ก็จะเป็นมุมแบบ
ถ่ายรูปเลย
นั่งแบบตรงนี้แบบ
ก่อนเอาเก้าอี้มาลงให้
ลันลา ลันลาเลยตรงเนี้ยนะอุ้ยตรงนี้ร่มดีล่ะ
ใช่ใช่
โอ้มีดอกซากุระดอกซากุระเฮ้ยนั่นควายเฮ็ด
ที่เราเคยบอกว่าถ้าเรามองอีเวนต์มุสลิมอ่ะ
ครับ
นึกถึงสุเหร่านึกถึงแบบสถานที่ที่เราจัดประจำ
จ้า
ต่างๆแต่ว่าเราอยากจะให้อีเวนต์มุสลิมอ่ะมันได้มีอะไรเพิ่มเติม
มีแฟนตาซีขึ้นมาหน่อยโอ้โห
มีความมีสถานที่มันสวยงามนะ
นี่
เดี๋ยวไปดูสะพานพุทธไหม
โอ้โห
อยากต้องบอกพี่น้องก่อนนะว่างานเราเข้าฟรี
อ๋อที่เนี่ยเข้าฟรี
งานเราเนี่ยแต่ถ้าพี่น้องอยากจะมาเครื่องเล่นก็
ก็เรื่องของเขาดิ
จ่ายตังค์
ก็ไปจ่ายตังค์เขาตามระบบตาม
ตามระบบ
ไม่มันเข้า
system
แต่ว่า
จากทางนี้ไม่ได้ใช่ปะเครื่องเล่นอ่ะ
ขึ้นได้สะพานพุทธสะพานพุทธ
อ๋อนั่นสะพานพุทธหมายถึงว่าจะเข้าไปก็ไปเสียตังค์เอา
แอบเข้าอ่ะ อ๋อมันจะมีด่านอีกทีนึง
ใช่มีด่าน
อันนี้มัน free zone เฮดเป็น free zone democracy นี่มันไม่เห็นแง่ประชาธิปไตยอยู่เนี่ยโอ้โห
อันนี้น่าจะเป็น
อย่างร้อน เนี่ยเหมือนได้ feel ข้ามสะพานพุทธอ่ะ
เคยไปไหมสมัย
เคยแต่ก่อน
เด็กๆมันจะมี ตลาดนัด
ต
เมื่อก่อนสายแปดสายแปด
ลาดนัดสะพานพุทธสายแปดสุดสายนี่ไงมึงมาหายใจแรงๆล่ะ
บางแรงกว่า
บนเนี่ยเฮดมึงหันไปดูข้างหลังมันจะเห็นวิวทั้งหมดเลยไอ้บนเนี่ยไม่มีของขายไหม
ไม่มี
ไม่มีตรงนี้
ถ่ายรูปได้สบายๆแอคหน่อย
ถ่ายรูปแล้วอาจจะแบบ มานั่งอะไรกันซื้ออะไรมากินกันแล้วก็นั่งเล่นๆสวยงามนี่เป็นเรือวันพงวันพีชของเราทั้งหมดเลยนะก็จะได้ยินเสียงตามสายการขึ้นบรรยายการอะไรทั้งหมดเลย
อ๋อเออมีเลย
ใช่
เสียงบรรยายของคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมันจะได้ยินกึกก้องทั่วสวนสยามเลยนะ
ใช่เลยนะฮะ
โอ้โหมันประกาศศักดานะโอ้โห
ละหมาดมีที่ละหมาดอะไรให้พร้อมที่ละหมาดไม่เดี๋ยวเราเซตอาคารหนึ่งของเขามีที่
อ๋อมีที่ละหมาดเหรออ๋อ ก็ทำเป็นหมูซ่อนลาเอาโอ้โห
มุซอนลาที่ละหมาดเราเซตมา
เออดีว่ะ
แจ๋วอ่ะแจ๋วแจ๋ว
9-10 พฤศจิกายนนี้นะที่จะถึงเนี่ย
90 พฤศจิกายนนะ
และที่สำคัญนะไม่ได้มีแค่บรรยายมีแค่อะไรอย่างเดียวนะ
มียังไงครับ
บางฮัทเนี่ยเคยไป
เกมโชว์
เกมโชว์คลิปที่เขาไปกัน2คนเนี่ยแล้วพี่น้องอยากเล่น
ยังไม่เคยดูเลย
ยังไม่เคยดูเลยถ่ายมา8 เดือนแล้วยังไม่เคยดู
จะบอกพี่น้องว่าใครอยากมาเล่นเกมโชว์แบบนี้
ที่นี่ได้
พร้อมกันเลยคิวเนี่ยคือวันเสาร์ที่9แล้วไม่ใช่เล่นแล้วแบบเล่นแล้วแบบว่าไม่มีอะไรให้
โอ้ เล่นแบบกิ๊กก๊อกไอ้ปากกาอะไรงี้ไม่ใช่นะ
มีรางวัลให้
โอ
ที่1 เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่2 เนี่ย
้ ไอโมบายเปล่าวะ โอ้สมาร์ทโฟนนะ
สมาร์ทโฟนที่2เนี่ยเป็นตู้เย็นที่3เป็นทีวี
อุ้ยเยอะล่ะ
เยอะเยอะเยอะโปรแกรมนี้ก็คือวันที่9 สองทุ่มครึ่ง
วันเสาร์ที่9 สองทุ่มครึ่งนะแต่งานเขาอะ90มันแหละ
ก็คือมาเล่นได้เลย 90จะมาที่
ก็ไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนนะเนี่ย
ที่เพจ White Channel ได้เลยนะครับผม
ไปดูรายละเอียดได้ที่ White Channel ได้เลยนะเฮ้
ครับผม
มึงมาสวนยางตั้งแต่เมื่อไหร่วะมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
นะ
ตั้งนานมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะครั้งสุดท้ายมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
จำไม่ได้
บางแล้วไอ้ปัญหาเรื่องที่จอดรถมันจะวุ่นวายหรือเปล่าเนี่ยเหมือนหน้ารามเหมือนในเมืองหรือเปล่าไม่รู้
เห็นไหมสีชมพูสีฟ้าเนี่ยข้างหลังเนี่ยอันนี้2อาคารนะเตรียมไว้ให้4อาคารจอดได้
โอ้ย
2,000 คัน
2,000 คัน
แล้ว 2,000 คันพี่น้องบอกเองเต็มอีกนะที่เนี่ยเขาจอดได้ทั้งหมด 5,000 คัน
โอ้ยโหที่เห็นเป็นแท่งๆเนี่ยไม่ใช่ม่านรูดด้วย <laughs> อันนี้คือลานจอดรถเขาทั้งหมดเลยแล้วก็สบายใจได้เพราะว่ามี secure
รปภ.มี security
ตลอดพอจอดปุ๊บเดินมานี่งานเลยตรงนี้เวทีเลยตรงไหนเวทีบาง
ใช่ ตรงนี้เลย
ตรงนี้นะเวทีเลยเวทีแล้วก็ร้านอาหารแบบ
เนี่ยนะอ๋อ
ยาวเลย
นู่นแบบงานแบบว่าใหญ่ๆเลยอ่ะ
อุ้ยนี่ดูดิ
แล้วอันนี้มันนี่ตรงนี้เป็นมุมพักได้เฮ้ยผมว่าจุดเช็คอินแม่งเยอะว่ะเฮด
สยามข้อดีคือว่ารถสาธารณะผ่านหลายสายเป็นชุมรถเมล์อยู่ตรงนี้ไงมีรถส่วนตัวไม่มีรถส่วนตัวเดินทางมาง่ายหมด
อ๋อ โอ้โห
มาจากรามอินทราก็มีรถไฟฟ้าแล้ว
นะ โอ้ happy เข้าไปใหญ่เลยนะเด็กๆก็ยิ่งชอบเลยเพราะว่าเรามานั่งกินนั่งอะไรกันเด็กๆก็วิ่งเล่น
มีหลายคนวางแผนนี้ว่าจะมาเล่นสวนสนุกด้วย
สวนน้ำก่อน
เราเล่นตั้งแต่เช้าเลย
บ่ายๆออกมา
เย็นๆออกมาเที่ยวงานต่อ
โอ้โห happy ดิวันที่เท่าไหร่นะบาง
ได้ 9-10 พฤศจิกายน
90 พฤศจิกางานอะไรนะ
สลามบางกอก
สลามบางกอกจัดขึ้นโดยใครนะ
White Channel
White Channel นะ90 เป็นงานคล้ายๆกับเป็นงานศาสนารวมทุนให้กับ
ครับ ใช่ใช่
ช่อง White Channel แต่ว่ามีแฟนตาซีเต็มไปหมดเลยภายในงานนะเฮด
วันนี้ไม่พอมีของมาแจกแฟนเพจซารานองด้วย
แจกอะไรบาง
นี่เลยหมวกอย่าให้เลือกเลยว่าใครคอมเมนต์โดนใจ
อ๋อ
ในเพจซารานอง
เฮ้ยดีละ
มารับมาได้ที่งานเลย2ใบเดี๋ยวให้บางเฮดกับบางฮัทช่วยเลือก
โอเค เงื่อนไขอะไรดี
มาคอมเมนต์อย่างเดียวว่า
มาคอมเมนต์หน่อย
ทำไมต้องมางานนี้
คอมเมนต์นี่หน่อยว่าเฮ้ยทำไมฉันอยากจะมางานไว้เหลือเกินวะมึงมาสวนสยามตั้งแต่เมื่อไรวะมีให้2ใบ
แล้วก็บางฮัทบางเฮดส่งชื่อมาไปประกาศผู้โชคดีเอา
โอเค แล้วก็มารับที่งานเฮ้ยหมวกเฮ้ยหมวกดี
มารับที่งานเลย
เฮ้ยหมวก
แหละแล้ว
หมวก
ดีนะ
ผมได้ปะเนี่ย
สวยหมวกสวย เดี๋ยวผมให้ใบนี้ไปเลยบางเฮด
มารับได้2รางวัลนะคอมเมนต์มาแล้วกัน
คอมเมนต์มาอะไรก็ได้
คอมเมนต์มายกตัวอย่างอ่ะซามึงมาสวนสยามตั้งแต่เมื่อไรวะเนี่ยแล้วก็อาจจะไปได้รางวัล2 รางวัลนะแท็ก
มาสำหรับเพจซารานองนะ
โอเคแชร์ด้วยนะแชร์แล้วก็
เพราะว่าเพจอื่นเนี่ยเขาไม่รับโฆษณาแล้ว <laughs> ซารานอง